จงลืมเสียเถิดความหลังแล้วสร้างปัจจุบันเพื่ออนาคต เรื่องเครียดในชีวิตของเรามีมากมายนะทั้งเศรษฐกิจการเมืองน้ำท่วมแผ่นดินไหวสึนามิจะถล่มอีกหรือเปล่าโอ้มีเรื่องให้เครียดเยอะมากเลยเปิดทีวีมาก็เครียดแล้ว อย่าลืมนำธรรมะไปใช้แก้ปัญหา ปีใหม่สงกรานต์เราดูข่าวดูข่าวก็ต่อยกันตีกันทะเลาะกันเมาแล้วขับเมาแล้วต่อยเมาแล้วตี ทำยังไงเนาะจะสงบร่มเย็น เห็นไหมฮะความสุขแบบนั้นประเดี๋ยวประดาวสุดท้ายกลายเป็นความทุกข์ด้วยซ้ำนัตถิสันติปรังสุขขังสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี ธรรมะช่วยชีวิตเราได้ หลายคนไม่ฆ่าตัวตายเพราะธรรมะธรรมะช่วยให้เรารวยได้ หลายที่หลายแห่งมีเจ้าของโรงแรมแห่งหนึ่งจะเจ๊งอยู่แล้วจะขาดทุนแล้ว พอไปปฏิบัติธรรมมีธรรมะเอ้าฟื้นคืนกลับมาได้เอ๊ะทำให้เรารวยก็ได้นะถ้าคนมีธรรมะเนี่ยตัวนี้ก็เปิดปฏิบัติธรรมเลยเห็นไหมแสดงว่าธรรมะช่วยให้รวยก็ได้ช่วยให้หล่อช่วยให้สวยว่าไม่ไปด่าไปโกรธไปทะเลาะใครหน้าไม่นิ่วคิ้วไม่ขมวดยิ้มแย้มแจ่มใสมีธรรมะก็หล่อก็สวยก็รวย ฉะนั้นแล้วฟังชุดนี้จะได้ทั้งความสุขความสนุกและธรรมะไปใช้ในชีวิต